สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาละจ้ะกินกะเก๋สาวโคราชพาแซ่บวันนี้ฉันพาพี่น้องมากินมาม่า มาม่ามาเลเซียจ้ะพี่น้อง มาม่าเผ็ดที่สุดในโลกเนาะที่เขาว่ามาม่าเผ็ดที่สุดในโลกนี่พี่น้องเนี่ย นี่จ้ะ นี่ห่อเป็นแบบนี้ อันนี้สามห่อจ้ะพี่น้อง ฉันซื้อมาแบบแพ็คห้าห่อจ้ะ น้องหนูดีเอาหนูน้องหนูดีกินสองห่อใส่พริกนิดเดียว อันนี้ฉันสามห่อจ้ะ มาพี่น้อง นี่พริกมัน ฉันยังไม่ได้ยังไม่ได้ราดพริก นี่ น้องหนูดีกินไปห่อแรก เผ็ดพี่น้อง นี่ลองใหม่ห่อที่สองจ้ะ มาพี่น้องมา เตรียมของแก้เผ็ดไว้ดาจ้ะ ว่ามันเผ็ดหลาย ไข่ต้มก็ใส่กรอกพี่น้อง มา เดี๋ยวฉันไปเอาช้อนมาพี่น้องมา ฉันไปเอา ส้อมก็ตะเกียบมาคนคลุกเข้าให้เข้ากันก่อนพี่น้องเนี่ย อืม อืมกลิ่นมันฉุนมากจ้ะพี่น้องกลิ่นแบบ กลิ่นฉุน ฉุนพริกมันมากเลยจ้ะ กี่รอดบ่เนาะพี่น้อง ไหวไหมสามห่อเนี่ย เคยกินครั้งแรกนะพี่น้องเนี่ย ที่แรกเลยจ้ะ จะกินตั้งนานแล้วไม่ได้สั่งมาสักที มีพ่อน้องดูดีสั่งมาให้จ้ะ ไม่ได้ทำคลิปหาหลายวัน ฉันรอกินมาม่านี่แหละพี่น้อง ฉันอยากกินมาม่าจ้ะ มาม่าเพิ่งมา มาทีนี้ ไข่ต้มเตรียมไข่ต้มไปแก้เผ็ดพี่น้องนี่ไข่ต้ม นี่จ้ะ ไข่ต้มแล้วก็มีไส้กรอก นี่พี่น้องไส้กรอก ฉันมี ชีส อะไรเขาเรียกอะไร เนี่ยพี่น้องสองอย่างมายองเนสกับชีสจ้ะแล้วก็มีเห็ดเข็มทอง โอ้ยพี่น้องกินฉุนมากเลย เห็ดเข็มทองพี่น้อง กว่าจะได้กินเนาะ เตรียมของแก้เผ็ดก่อนจ้ะ มาที่นี่ลงมือ มาคำแรกก่อนเลยจ้ะพี่น้อง อวดก่อนจักหน่อยเนาะ ขออวดหน่อยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ นี่จ้ะ มากินกันเลยที่นี่ คำแรก คำแรกน้อยๆก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง กลัวเผ็ด อืม อืม มันไม่มีรสอะไรเลยพี่น้อง มีแต่รสเผ็ดอย่างเดียว อืม รีบกินก่อนพี่น้อง เผ็ดเริ่มมาจ้ะ กลิ่นมันฉุนนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ กลิ่นฉุนเครื่องเทศเขามากจ้ะ แล้วก็เผ็ดเริ่มมาแล้ว มีผักชีอยู่หน่อยหนึ่ง โอ้มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เผ็ดมาแล้วจ้ะ สองคำ สองคำ สามคำ เผ็ดมา มาพอน้ำตาพี่น้อง โอ้ มัน บอกไม่ถูกพี่น้อง จักที่เผ็ดด้วยจักที่แสบ มันเจ็บแสบคอพี่น้อง อืม ว้า เผ็ดพี่น้อง ว้าย เผ็ดมากพี่น้อง โอ้ย กินไม่หมดก็จะว่ากันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า โอ้ยสงสัยฉันไม่ไหวแล้วจ้ะ มันเผ็ดมันแสบร้อนพี่น้อง แสบร้อนคอ อืม โอ้ย โอ้ย คำเดียวคำเดียวไปแล้วพี่น้องจ๋า โอ้ย ยอมแพ้ นั่งไงลูก
เอาน้ำมาให้
น้องเดียวเอาน้ำ โอ้เอาน้ำมาให้มีน้ำไหมเนี่ยลูก อืม
กินไม่ไหวแล้วค่ะ
ยอมแพ้จ้ะพี่น้องจ้าไปแล้วจ้าพี่น้อง ขอบคุณจ้าพี่น้องจ๋าขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปฉันนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องขอบคุณจ้าโชคดีมีความสุขจ้าไปแล้วจ้า